สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara Calibre สองจุดห้า แอล อี ปี สองพันเก้า ค่ะ รถสวยทรงหล่อสีขาวตัวสูงเดิมจากโรงงานเลย บอดี้เดิมๆนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิม น็อตแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ เม็ดอาร์คสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ภาษีพรบใช้ยาวไปถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลางปีหน้ากันเลยค่ะ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ สีสันบางๆค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ชุดแต่งบันไดข้างและกันชนท้ายสวยครบพร้อมใช้ค่ะ รถขับไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ไมล์เดิมแท้เลยค่ะ ไม่เคยปรับแต่งไมล์นะคะ รถใช้งานระบบ Eco Power ค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ดีไม่หลุดไม่หอน ช่วงล่างดี แชสซีสวยเดิมแน่นๆเลยค่ะ ไม่มีผุนะคะ คานเดิมสวยทั้งเส้นค่ะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ยึดเกาะถนนหนึบๆกันเลย ชุดยางอะไหล่แม่แรงครบพร้อมใช้ค่ะ ล้อแม็กสวยเดิม ยางโอตานิปี สองพันยี่สิบ ขอบ สิบหก นิ้ว ดอกยางสวยเต็มทั้งสี่เส้นใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo ห้องเครื่องสวยสมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์ดี เครื่องฟิตแน่นๆเลยค่ะ เครื่องไม่ไอไม่พ่นควันไม่ไหล ระบบของเหลวดี น้ำไม่ดันขับทางไกลสบาย คานหน้าเดิมสวยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์เลย น็อตไม่มีขยับค่ะ ซุ้มซอกเสาเดิม เม็ดอาร์คเดิมครบนะคะ สวยๆเลย แผ่นเพจสวยครบเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะคะ น็อตยึดฝากระโปรงหน้าสวยสมบูรณ์ไม่มีขยับเช่นกันค่ะ กระบะไลเนอร์ ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่มีสนิมพื้นที่จุของกว้างๆเลย ฝากระโปรงท้ายได้บางเดิมค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายสวยเดิมไม่มีขยับ ประตูแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีเบจสวยสะอาดตามากๆเลย เบาะผ้ากำมะหยี่สภาพดีไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยขาดรอบคันเลยค่ะ ทั้งเบาะหน้าเบาะแคปเลยนะคะ มีริ้วรอยบ้างค่ะตามสภาพการใช้งาน คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติเลย แอร์หนาวๆเลยค่ะ ชุดจอ Android เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย Power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยพร้อมใช้ภาษีเต็มเล่มพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่แถวแยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สนใจยังไงสามารถโทรมาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า สี่ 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 จ่าออฟค่ะ และสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ